ส่วนอันนู้นจะไกลกว่าเพราะเป็นหัวยิงครับ
อืม
หัวยิงปึ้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 งแล้วก็ยิงข้างล่าง
อ่าเหมือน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 บิ๊กกันน่ะเนาะ
ใช่เหมือนบิ๊กกันเล็กมินิเนี่ยแหละครับแต่ข้างล่างมันก็เป็นเป็นฝอยเล็กๆยิงคุมพื้นที่ด้านดินด้านล่างถ้าเราไม่ใช้แบบนั้นเราไม่ใช้อันนี้ก็ไม่ได้อีกเพราะว่า น้ำเราแรงดันไม่เท่ากันอันนู้นมันท่อเล็กอะครับสองนิ้วครึ่งกับนิ้วครึ่ง
อืม
เราเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองว่าคือใช้หัวมินิข้างหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นมินิหัวน้ำเงินคือ มินิธรรมดาน้ำวงน้ำก็จะกว้างครับเพราะมันเป็นทุเรียนยี่สิบสองปีแล้วครับ
อืม
กับหัวยิงเป็นหัวยิงแบบ ยิงแล้วยิงตึ้ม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 ไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะครับน่ะ
อือฮึ
ชั่วโมงครึ่งมันก็ได้แค่ชั่วโมงครึ่งก็ห้าร้อยกว่าลิตรเองครับ
ห้าร้อยกว่าลิตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันยังอยู่ได้นะน่ะห้าร้อยกว่าลิตร
มันมัน มันสามร้อยกับสองร้อยไหม
ใช่สามร้อยกับสองร้อยครับ
อันนี้เป็นทุเรียนยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีแล้ว
ปริมาณความต้องการน้ำเหมือนกับแปลงอายุเจ็ดปีป่ะ
หมายถึงอะไร
เชื่อไหมว่าถ้าจับเวลาน้ำแล้วน้อยแบบอันนู้นนะครับเพราะเราให้แบบนี้มาตลอดครับแต่เราให้วันเว้นวันเว้นวันผมไม่เคยเว้นสองวันนะตามสูตรเนี้ย
อืมให้วันเว้นวัน
ผมจะเว้นวันตลอดเลยย่อมเสียเวลาหน่อยเพราะว่าเราให้เข้ามาอย่างเงี้ยถ้าเราจะถอยปุ๊บเราต้องมีน้ำเยอะกว่านี้ให้เขาครับ
ถ้าเราเว้นหลายวันเนี่ยปริมาณน้ำมันต้องเยอะเนาะ
พอเป็นต้นใหญ่นี่ของชายน้อยนี่มาปรับหัวนี่เป็นยังไงนะ
หัวนี้เขาจะได้เขายิงได้ไกลครับก็คือเนี่ยทรงพุ่มผมเนี่ยหกเจ็ดเมตรเนี่ยเขาไปสุดเลยครับ มันอาจจะไม่ไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ฝั่งนู้นทั้งฝั่งคือสิ่งหนึ่งของต้นน่ะกินโซนไปเลยครับ
อ่าฮะ
อ๋ออย่างน้อยหกเมตรครับ
ค่ะ
เพราะกิ่งเราทอดยาวไปทำท้องเนี่ยอย่างยังไงก็เกินสี่เมตรแล้วครับมันไปได้สุดครับ
อืม
เพราะถ้าเป็นหัวตรงนี้มันไปไม่ถึงต่อให้เราเราอัดแรงดันน่ะมันก็ไปประมาณสี่เมตรกว่าแต่อันนี้คือน้ำกองพื้นเลยนะครับ
สองหัวนี้อันไหนออกน้ำเยอะกันนะ
นี่ดิ
อันนี้น้ำเยอะกว่าคือสามารถแชะ พื้นดินเนี่ยมีน้ำขังได้เลยครับ
อืม
นี่คือหัวสามร้อยที่มีน้ำขังเลยแต่ถ้าเราหัวมินิอย่างนี้เราไปสามร้อยก็มีน้ำขังครับแต่อันนี้เราต้องการเอามาคุมพื้นที่ เพื่อให้พื้นที่นี้เนี่ยปิดทั้งหมดครับ
ให้มันได้วงน้ำที่กว้างขึ้นเพราะต้นมันใหญ่ไง
เราต้องการในที่เราเนี่ยให้มันมีความให้มันเปียกให้หมด
อืม ใช่ให้มันเปียกให้มันหมดใช่ไหมคะ
เพราะเรามีข้อจำหนดเรื่องระบบท่อเราไม่ดีก็ต้องหาตัวช่วยพวกนี้เราจะใช้หัวใบพัดก็ไม่ได้ครับถ้าหัวใบพัดแรงดันโดยทั่วทั้งหมดน่ะเรามันก็ไม่พออีกครับ
ไม่พอ
ไม่พอบางทีมันก็ไม่เป็นกลมมันก็เป็นเหมือนเลขแปดมันขึ้น
แรงดันมันไม่ถึงเนอะ
ใช่ครับเราจะทำให้ถึงระบบท่อเราก็จะพังเพราะเราต้องใช้ ท่อเล็กแต่ถ้าเราเราวางเมนวางอะไรเสร็จแปลงนี้ถ้าวางเสร็จคือขึ้นสามหัวเนี่ย เราก็ใช้หัวส้มสองแล้วก็ยังไงเราต้องการ ไอ้น้ำจากหัวมินิของมันโดยเฉพาะครับก็จะง่าย
แล้วก็ใส่มินิเป็นหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็หัวสีส้มเนี่ยที่เราใช้อยู่แล้วมันยังไม่แฉะน้ำอันนี้คือผมต้องการให้น้ำแล้วไม่ให้มันเจิ่งงอมันพื้นดินนะครับเพราะพื้นที่เราเอียงเงี้ยไหลหมดนะครับเนี่ยไหลไหล
มันลาดเท
ใช่ตรงไหนมันมีหลุมหน่อยมันก็จะไปขังตรงนั้นเต็มเลยครับเราไม่ต้องการอย่างนั้นเราต้องใช้น้ำเพราะว่าเราต้องใช้น้ำทุกปริมาณที่เรามีอยู่ครับ
อันนี้ของชายน้อยปรับมานานยัง
เออสี่ปีแล้วครับแต่หัวเหวี่ยงตัวเนี้ยเพิ่งจะมาใช้ปีนี้ปีแรกถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยนะครับแต่หัวมินิเนี่ยผมใช้มาสี่ปีแล้วครับ เพราะว่าถ้าเรารื้อระบบหมดเนี่ยเราต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์กับเงินหลายแสนบาทแต่ถ้าเราใช้หัวมินิมาแก้ปัญหาแต่เราเพิ่มเวลารดน้ำอ่ะเราเสียหลักพันครับ เราลงทุนหลักพัน
เห็นอย่างนั้นเลยเนาะ
เรายอมบวกเวลาเพิ่มฮะมันนั้นเราก็เดินเปิดทีละสองประตูสองประตูสองประตูกว่าจะเสร็จครับแต่อันเนี้ยคือเปิดทีอย่างน้อยๆคือสี่ประตูครับ
สี่ประตูเปิดได้เลย
ใช่ครับอันนี้คือแบบแค่มอเตอร์ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ทิ้งเวลาให้เขาไปเลยชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยก็โอเคนะเพราะว่าเราแก้ไขตามหน้างานนะ แล้วพวกเนี้ยผมแทบจะไม่เคยแต่งลูกนะครับสองปีเนี่ยคือรับลูกเต็มระบบเลยครับมันก็ยังโอเค มันก็อยู่ได้ครับคือถ้าคุณไม่สลัดร่วงเองคุณต้องอยู่จนขาย <laughs> ไม่ได้งกนะเพราะว่าเราไม่มีคนงานที่มาแต่งว่าพออายุมากขึ้นเราไม่สามารถขึ้นทุกต้นเมื่อก่อนผมขึ้นทุกต้นแต่งทุกกิ่ง หลังๆก็ขยันหน่อยก็คือปลายกิ่งสอยทิ้งหมดเลยข้างในพวงมีแปดลูกก็ไว้แปดลูกสี่ลูกหกลูกผมจะไว้อย่างนั้นเป็นพวงๆนะครับมันสะดวกดีครับแล้วถ้ามีคนงานเงี้ยผมก็เนี่ยขนาดดอกผมยังแต่ง แต่งช่อทั้งหมดเลยครับเนี่ยทั้งทั้งหมดเลยเป็นช่อหมดเลยเพราะหนึ่งสองเราเป็นแปลงที่ใช้ปุ๋ยน้อยพ่นสะสมก็น้อยครับก็เราไม่อยากมาสูญเสียพลังงานก็อยากเก็บบางส่วนเขาเอาไว้ให้เขาช่วงขึ้นลงขึ้นลูกไอ้พวกนั้น <laughs> ตอนนี้เราก็ก็เลยยอมแต่งครับปกติผมก็แค่รูดปลายกิ่งออกไหวหมดครับโอ้ แต่ข้อดีคือถ้ามันเยอะๆเวลาฝนตกอ่ะมันก็จะมีดอกส่วนหนึ่งที่ไม่โดนน้ำครับถ้าเราสะดวกแต่งก็แต่งดีกว่าครับ
มันก็กินอาหารเยอะเหมือนกันนะแล้วแต่งออกก็ช่วยดึงกำลังไว้หน่อย
ผมกะว่ามีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอแต่งเสร็จแล้วเฮ้ยนี่มันเป็นดอกชุดเดียวอีกแล้วครับ
นี่เป็นระยะใกล้เคียงกันเลยนะคะเนี่ย
เรามองแล้วมันก็คือตีเป็นชุดเดียวได้ฮะถือว่าผ่านนะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นชุดหลังอีกโอ้โหพอมันเป็นชุดเดียวปุ๊บมันง่ายแล้วเราพ่นยาก็ง่ายเพราะเนี้ยผมยังไม่ได้ไม่ได้พ่นอะไรจริงจัง <laughs> ก็รอให้ดอกใหญ่วันนี้เราเราจะพ่นนะ เพราะว่าที่เนี่ยแปลกทั้งยามาตัวผมแทบไม่เคยใช้หกเจ็ดปีแล้วพ่นไปก็ไม่มีผลเลยครับเพิ่มโดสก็ยังเฉยๆเพราะนั้น <laughs> ก็ต้องรอจังหวะให้ดอกเขาใหญ่กว่านี้นึงแล้วก็เริ่มพ่นคือต้องเคยปกติคนเขาพ่นสองครั้งสมมตินะผมต้องพ่นสามเรื่องแมลงเรื่องอะไรรอบสวนที่เขาไม่รู้ว่ายาเขาเพิ่มโดสหรือเขาพ่นซ้ำซ้อนมากไปหรือเปล่าพอเราไม่เคยใช้ทำไมเรามาใช้ <laughs> มันดื้อยา พอดื้อยามันจะเป็นหนามจีบมันจะอะไรเนี่ยเราจะเสียเยอะครับเพราะนั้น
ชายน้อยพี่ติดใจตรงต้นนี้ต้นใหญ่เนาะทีแรกเลยเคยใช้ถึงสี่หัวป่ะ
คือถ้าใช้สี่หัวได้มันก็ดีแต่ระบบส่งน้ำเรามันไม่ได้สี่หัวแล้วเกิดน้ำเราไปแค่เนี้ย แล้วเปิดประตูเท่าเดิมสามประตูหนึ่งสองสามแต่วงน้ำมันอยู่แค่นี้ครับทำได้นะครับแต่ว่า ส่วนหน้าบ้านผมเนี่ยเขาก็เปิดแค่นี้วงน้ำแค่นี้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งแปลงเปิดอย่างนี้มาสิบแปดปีละเขาเปิดอย่างนี้แหละ เขาก็มีลูกขายแต่พอเราวัดปริมาณลูกตอนเป็นลูกแล้วอะ ไซส์ไม่ได้ขนาดไม่ได้ทรงไม่ได้น้ำหนักไม่ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นน้ำนี่ ถ้าเราเปิดได้เต็มทรงพุ่มอะไรเนี่ยเราเห็นผลแล้วผลผลิตเราเห็นชัดเลยทั้งที่ผมบอกเราผมไม่เคยแต่งนะสามปีเนี่ย แต่มันก็โตแบบแล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ปกติมันก็ไม่ได้เยอะนะเจ็ดวันครั้งนี่เดินหว่านแบบว่านับกำอ่ะห้ากำมือห้ากำมือจนกว่าลูกมันจะไซส์สองสามโลขึ้นมันก็เพิ่มอีก ไม่เคยชั่งครับเพราะว่าถ้าชั่งแล้วเหนื่อย
เพราะว่าความรู้สึกของชาวสวนทั่วไปเนาะหัวมากได้น้ำมาก แต่ว่าพอมาดูของชายน้อย หัวน้อยน้ำมากผลผลิตดีน้ำคุมรอบทรงพุ่ม
น้ำจะไม่ไหลทิ้งครับคือเราให้ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเนี่ยมันก็จะซึมอยู่หน้าดินรากชั้นที่เขาดึงน้ำเขาก็ยังสามารถดึงได้ตลอดภายในหนึ่งชั่วโมงน้ำมันไม่ได้ยุบลงไปไงเพราะมันยังมีน้ำแช่อยู่ถ้าแค่น้ำมากแล้วแรงดันเราไม่ถึงอ่ะพอเราดับเครื่องหรือปิดวาล์วน้ำสักแป๊บเดียวฮะน้ำที่เจอเจอแห้งหมดแล้วนะฮะ แล้วเราใช้แค่สี่สิบนาทีอะพี่หัวน้ำเยอะกันแต่สี่สิบนาทีแล้วก็ปิดละแล้วน้ำมันก็ยุบถ้าพี่ขุดดูนะมันยุบลงไปลึกนะเกือบเมตรนะน้ำก็จะไปแช่อยู่ตรงนั้นนะครับทั้งที่รากเราอยู่ข้างบน
ใช่ไหมมันไม่ค่อยๆเนาะ
ใช่ถ้ามันทำให้มันค่อยๆได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อดีนะเพราะว่าทุกวันนี้อากาศมันมันมันแห้งกลางวันมันแห้งแต่น้ำที่เราให้ไปอ่ะมันก็ตอบโจทย์ไม่ดีแต่คนเขาไม่ชอบหัวเล็กเขาก็จะไม่ใช้ครับ
ใช่ใช่ค่ะเขารู้สึกว่ามันไม่พอไม่พอ
อันนี้ Raindrop สองพันนี้
สีดำจะเป็นน้ำสามร้อยครับ
น้ำสามร้อย
อันนี้สามร้อยลิตรต่อชั่วโมง
น้ำสามร้อยถ้าเกิดได้น้ำ
ประมาณหนึ่งบาร์ถึงบาร์ครึ่ง
หนึ่งบาร์ขึ้นแล้วน้ำมันจะมาถึงขนาด
อุ้ยมันไม่ห้าหกเมตรเลยเหรอคะเนาะ
ก็เรากะไว้ที่ห้าเมตรครับแต่ถ้าแรงดันได้เข้าไปครับแต่เราต้องการแค่ห้าเมตรห้าเมตรก็พอแล้วเพราะว่ามันกินฝั่งนี้มันก็คือทั้งซีกเนี่ยเขารับผิดชอบไปละ มาฝั่งนี้เขาก็มาแล้วสี่เมตรครึ่ง ถ้าติดต้นนิดนึงไม่เป็นไรติดต้นก็ให้หัวตัวนู้นเขารับผิดชอบไปทางนู้นนิดๆร้อยเจ็ดสิบองศาครับเขากินหมดเลยเว้นแค่ระยะต้น
มันมีหัวโดนแล้ว
ต้นที่สิบสี่นิ้วมันก็บังไม่นิดมันก็จะเป็นมุมป้านอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่เหลือไอ้ไอ้หัวสองร้อยลิตรเขาก็รับผิดชอบไปหัวนั้นเขาจะเป็นน้ำเสื่อมน้ำค่อยๆซึมอันนั้นจะเป็นสองร้อยครับเออไส้ในสีน้ำเงินจะเป็นสองร้อยครับ
นี่สองร้อยนู้นสามร้อย
ก็เป็นห้าร้อย
ห้าร้อย
นี่สีน้ำเงินสองร้อยลิตรต่อชั่วโมงมันจะมีสีแดงสีน้ำเงิน
อ๋อครับ
สีดำ
คือหัวเนี่ยผมใช้ครั้งล่าสุดที่เก็บสถิติของแปลงนี้ก็คือไร่ละสี่ตันสามชั้นแปดถึงสี่ตันสองก็คือใช้หัวนี้ล่าสุดนะครับตอนอายุสิบแปดปีของต้น
นั่นคือเริ่มใช้ใช่ไหม
ใช่เริ่มใช้ก็พอดีสี่ปีไปเลยปีแรกอาจจะตะกูตะกางนิดนึง พอปีที่สองปุ๊บ มันเป็นปีที่ทุเรียนดกมากปีนั้นที่ไหนก็ติดดกเราก็ไว้เต็มที่เหมือนกันนะแล้วก็ให้น้ำปริมาณแค่นี้แหละครับชั่วโมงครึ่ง แล้วใช้หัวแต่มันเป็นหัวอย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งก็คือสี่ร้อยลิตร บวกอีกครึ่งชั่วโมงก็อีกสองร้อยลิตรก็หกร้อยแต่ไม่ถึงนะครับเพราะว่าระบบแรงดันเราไม่ได้
คือไอ้สเปคที่ว่ามันต้องได้แรงดัน
ใช่ครับแต่เราก็สามารถ ผ่านมันมาได้แล้วก็ปริมาณลูกที่ถือว่าเยอะนะครับ <laughs> ปีนั้นถึงถือว่าเยอะมาก แปลงนี้แปลงเดียวยี่สิบแปดตันนะครับ
โอ้โห
คือใช้หัวแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วต้นแบบใหญ่แต่กิ่งมันจะเยอะกว่านี้ครับอันนี้ก็คือมันก็มีปัญหาเรื่องป่วยอะไรเพราะเรา drop เรื่องการรักษาเราไม่ได้ทำ fix อะไรมันมากแล้วครับปีไหนมันติดง่ายแล้วก็ รดน้ำไม่พอนะครับกับตัดแต่งทรงพุ่มให้มันได้ครับคือเราไม่ได้แต่งมาสองปีแล้วมันก็มีปัญหาเนี่ยครับเพราะแสงมันไม่ได้สาดส่องตลอด นะเพราะว่าหน้าฝนน่ะมันมีแสงแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ มันก่อนจะใช้รถกระเช้าวิ่งตัดเลยครับวิ่งกลางแล้วก็ตัดไปตัดมาตัดมาตัดหมด <laughs> ปีไหนฝนมากไปมันก็จะมีผลเกี่ยวกับ อาการเน่าก็จะเยอะหน่อย <laughs> แต่ว่าแปลงนี้แทบจะไม่มี sunburn นะฮะมีเฉพาะแถวแรกๆตรงที่หัวน้ำมันมีปัญหามันจะมีบางต้นที่เป็นแต่แทบจะไม่มีเลยครับก็ น้ำคิดปริมาณต่อชั่วโมงยังไม่เต็มหัว
เนาะ
ไม่เต็มนะครับ
อาจจะบวกลบนี่อาจจะได้อยู่สักประมาณห้าร้อย
ใช่ประมาณห้าร้อยแต่เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดตอนเปิดเดี๋ยวจะเห็นชัดว่ามันก็ใช้ได้นะคือมันสามารถทำให้ทั้งผืนเนี่ย ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยปิดทั้งหมดเลย
คือพื้นที่ทุกตารางเมตรอะพูดได้ง่าย
ใช่มันจะค่อนข้างแต่ว่าเนี่ยพื้นที่ต้นอ่ะมันไม่ได้เป๊ะไงว่าจะเป็นสิบคูณแปดสิบแปดเพราะมันจะเป็นสิบคูณเก้ามั้งมันจะไม่เท่ากันนะฮะเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนก็
ใช่
<laughs> วัดแบบคร่าวๆแต่ถ้ามันเป๊ะๆเก้าคูณเก้า
อืม
สิบคูณสิบเนี่ยวงน้ำมันก็จะ โอ้มันจะกินพื้นที่ได้สวยมากฮะ อันนี้มันเป็นเป็นส่วนผสมผสานครับ
เนาะ
คือมีทุกอย่างกินจนถึงสิ้นปีครับจนครบฤดูกาลเนี่ยเราจะไม่มีการคำว่าขาดผลไม้กิน <laughs> เราจะมีทุกอย่างกินครับมีทุกอย่างกินแล้วก็สับปะรดสับปะรดก็มีอะไรก็มีมีหมดอะครับอันนี้มันไม่มีอะไร
อ่า ค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรแต่มีกินทั้งปีนะฮะแต่ไม่มีรายได้จากจากพืชผลสักนิดเดียวครับ ไม่มีครับคือมีของกินอิ่ม เอ่อทุกวันเลยครับมีของกินอิ่มทุกวันแต่พอพอรวมยอดในการขายผลผลิตแล้วก็จะได้ปีประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
ค่ะ อืม
ที่ที่ผ่านมานะผมทำปีแรกก็ได้สามแสนห้า
ค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆฮะเพราะเราทำจากองค์ความรู้จากศูนย์นะครับมันก็จะได้ไม่เยอะหรอกแต่มันก็เยอะจากที่เราเคยได้ทุกปีในปริมาณต้นเท่าเดิม
อ่า อืมเนาะ
<laughs> แต่ทำงานง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปพ่นยามังคุด
อ่า
ไปเก็บละมุด
ค่ะ
ไปห่อกระท้อน <laughs> ไปดูดอกเงาะ <laughs> คือใช่มัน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 รับเงินหลายหน้าแต่มันเสี่ยงทุกหน้าเลยเพราะเราไม่มีองค์ความรู้ทุกหน้าเลย
ใช่ค่ะ เออ
<laughs> เราเลยยอมพ่นทิ้งหมดเลยพ่นทุกอย่างทิ้งนี่คือทิ้งหมดนะมีทุกอย่างครับ
ค่ะอืม
แต่จริงๆแล้วถ้ามันกลับไปทำได้แล้วก็ทำเป็นส่วนๆทำเป็นโซนๆมันก็
เป็นโซนไปค่ะ
มันก็ตอบโจทย์นะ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 ภายภาคหน้าครับเนี่ยช่วงอาการวิกฤตอย่างนี้นะมันตอบโจทย์เลยนะครับมันตอบโจทย์เลยมีทุกอย่าง แต่ถ้ามีทุกอย่างในที่เนี่ยมันยากครับมันเป็นการดูแลยากมากมีทุกอย่างในที่ แต่ถ้าไปแบ่งโซนเขาอยู่อ้าวไปอยู่ตรงนู้นไปถ้าแบ่งโซนดีที่สุดนะฮะนะเพราะเมื่อก่อนผม
เหลือเหลือไว้
กล้วยแพงใช่ไหมจัดไปพันกอ <laughs> พันกอนะครับปลูกกล้วยพันกอโอ้โหน้ำท่วมโตอย่างเดียวเรียบร้อยเลยครับ
อ่ะอันนั้นเห็นไหมคะที่ที่ใช้อีกหัวนึง
อ่านี่ต้นอายุยี่สิบสองปี
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมีหัวที่เป็นฉีด เหมือนบิ๊กกันเวลาเขาฉีดแปลงปลูกพวก ข้าวโพดใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือวงเขาก็จะฉีดเป็นวงเพราะว่าพอเป็นต้นใหญ่เนาะถ้าเราใช้ แค่หัวมินิอย่างเดียวบางที
วงน้ำไม่พอ
มันอ่าวงน้ำมันไม่ครอบคลุมพื้นที่ไงคะ
อือหือดู
ก็เลยต้องใช้แบบนี้แล้วก็มีทั้งหัวที่เป็นตัวมินิอยู่ด้วยก็คือสองร้อยลิตรต่อชั่วโมงอยู่ด้วย
โอ้โหอาจารย์รู้สึกว่าของชายน้อยนี่เขามีนวัตกรรมในการให้น้ำแบบไหนบ้างเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยของน้องเขาน่าจะเป็นเรื่องของปรับใช้หน้างานปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับสวนตัวเอง
นี่ครับ ดูต้นนี้เลย จะมีหัวแบบ big gun ใช่ไหม นี่อาจารย์ลำแพนก็เรียกหัวแบบ big gun ดูอ่ะ
หัวแบบฉีดพุ่งใช่ค่ะนี่รัศมีเข้ามายันนี่เลย
โอ้
นี่เลยนี่เลยนะ อู้นี่นี่
อาจารย์โอ้โหนี่
เราเห็นรากของทุเรียนเลยเนี่ยเห็นไหมชายพุ่มเขาอยู่นี่พอดีเลย เขาก็มาถึงนี่เลย เพราะนั้นถ้าเราใช้แค่ตัวหัวมินิอ่ะมันไม่ถึงนี่นะแต่ฝั่งโน้นโอเคมันโดนต้นอ่ะแต่มันมีหัวโน้นอ่ะช่วยฝั่งโน้นอยู่แล้ว นั่นวงน้ำมันมาเงี้ย มันมาตกเงี้ย มันก็ไม่ได้ไหลทิ้งแล้ว เพราะว่าน้ำมันไม่ได้เยอะมากไงคะใช่ไหมคะ นี่มายันนี่เลยนี่ นี่ชนกับอันนี้พอดีนี่คือการวางระยะนี่มันพอดีกันเลยกับทรงพุ่ม มันต้นขนาดใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ก็คือตอบโจทย์ต้นไม้
เป็นแบบว่าอันนึงคุมระยะอีกอันนึงคุมภายในทรงพุ่ม
ได้รัศมีนี่เห็นไหม มานี่ได้ยันหกเมตรเลยนะนี่ ห้าหกเมตรเลย ห้าหกเมตรเลย
เท่าที่อาจารย์ลำแพนดูสวนมายังไม่มีสวนไหนที่ใช้ระบบน้ำที่หลากหลายขนาดนี้
ใช่ใช่โอ้โหนี่น้องลองเพิ่มให้ดูนี่เห็นไหม มายันนี่เลย
เป็นไงครับอาจารย์ลำแพน
มายันนี่เลย
เขาบอกต้องให้ทั่วเต็มพื้นที่เลยใช่ปะ
มันชนนะอันนี้ก็ชนอันนี้ก็ชนมาดิ
แล้วก็ไอหัวมินิแล้วก็ให้เขาทำหน้าที่ปกติเข้าไปครับ
หัวมินิให้ในทรงพุ่มแล้วก็หัวเหมือน big gun เลยนะ
เหมือนคล้ายๆวิกันนะด้านล่างมันก็มีโดนนะฮะล่างๆจากนี้ไปครับ
ใช่ใช่มันก็มีโดนล่างๆก็ลง ตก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 
ถ้าเราไม่เบาเครื่องยนต์มันจะเร็วกว่านี้นิดนึงครับแต่ระบบท่อเรามันไม่ได้รองรับ
อ๋อปกติอันนี้คือปกติที่ชายน้อยรถก็ประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหม
ประมาณนี้ครับประมาณ
อุ้ยอย่างนี้มันเป็นอะไรที่ปรับอากาศได้เลย
อันนี้นี่ชายน้อยเปิดให้ดูด้วยชายน้อยต้องลดปกติรถนานเท่าไหร่
ชั่วโมงครึ่งไงครับ
มันปรับอากาศอะ ปรับอากาศในสวนอะ
เป็นไงอาจารย์ลำแพนระบบนี้
ค่ะโอ้ดีชอบ วงน้ำมันได้กว้างครอบคลุมค่ะ คือมันก็หมุนสามร้อยหกสิบเลยแหละมันโดนต้นนิดเดียว
เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องระบบท่อน้ำเรามีเราจะทำไงให้เรามีหัวน้ำที่มันสามารถครอบคลุมพื้นที่เราให้ได้ครับเราก็ต้องยอมใช้หัวพวกนี้แหละครับ แต่ถ้าอยากให้เขารอบเร็ววันนี้เราก็ไปเพิ่มเครื่องยนต์เขาหาแต่ว่าถ้าจะเพิ่มเครื่องยนต์หาผมทิ้งเวลาสักสองชั่วโมงดีกว่าหรือชั่วโมงสี่สิบใช่ฮะ
ดีกว่าเนาะ
ถ้าอย่างนี้เราสามารถลดอย่างนี้จนกว่าจะเก็บเกี่ยว ผมก็เลยจะวางตำแหน่งหัวให้อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดครับเพราะเขาจะได้ฉีดฝั่งทิศตะวันตกไอ้ฝั่งนี้เขาต้องโดนให้มากครับ ก็จะใส่หัวและต้นฝั่งเดียวกันหมดเพราะว่าหัวหนึ่งฝั่งนี้เขาจะกินโซนร่องที่ทางนี้ทั้งหมดนะ ต้นนู้นก็ฝั่งนี้เขาก็จะเขาที่เขาจะขยับกินเข้ามาทีละแถวเรื่อยๆครับพื้นที่มันก็จะได้เสมอกัน
เห็นผล
โหนี่ตอบโจทย์คือโจทย์ที่ชายน้อยตั้งไว้คือต้องให้ได้น้ำ ปริมาณน้อยๆแต่ว่าได้ทั่วทรงพุ่ม
ให้พื้นที่เรามันเปียกทั้งหมดครับ เพราะว่าโครงสร้าง เรื่องพุ่มเรามันกว้างครับเนี่ยกิ่งมันไปเท่าไหร่ระบบรากเขาก็วิ่งไปอย่างนั้นนะเราสามารถให้ขนาดนี้ได้ครับสามสี่เมตรแต่ว่าพอเราให้อย่างนี้แล้ว โดยรวมเรามันเห็นชัดเลยว่ามัน <laughs> มันก็โอฮะที่ที่ปริมาณน้ำต่อลิตรผมว่ามันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันจะมีปัญหาถ้ามันสร้างหยักใยแมงมุมมันสร้างหยักใยมันจะติดอะเราคอยเดินเอามือไปปัดปัด <laughs> ก็จะมีข้อเสียตรงนี้แล้วก็ถ้ามีวัสดุตกใส่เขาจะพังเลย เราต้องระวังเรื่องนี้เพราะหัวนี่สิบสี่บาทนะครับ <laughs> สิบสี่บาทกรอบมากครับเป็น หัวที่ วัสดุกรอบ มันจะเป็นคลิปล็อกอะครับของเขามันจะกรอบ แต่เรื่องการใช้น้ำผมก็ถือว่าโอเค <laughs> มันมีหัวสองร้อยลิตรด้วยนะครับ แต่นี่มันหัวสามร้อยลิตรมันจะยิงพื้นที่ได้ครอบคลุมกว่า
เป็นครับอาจารย์ลำแพนระบบการให้น้ำของทุเรียน อายุ ยี่สิบสอง ปีของชายน้อย ไหนอาจารย์ลองสรุปให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยนะครับเป็นไงบ้าง
อันนี้เนื่องจากต้นอายุเยอะแล้ว ยี่สิบสอง ปี เราจะเห็นว่าทรงพุ่มเขาขนาดใหญ่มาก ออกไปนี่น่าจะประมาณ หกเจ็ด เมตรอะค่ะ รัศมีนึกดู เพราะนั้นถ้าเราจะใช้แบบหัวที่เป็นมินิสปริงเกอร์ไอ้สองร้อยลิตรต่อชั่วโมงแบบนั้นอะวงน้ำมันก็จะได้ไม่นี้มาก น้องก็เลยปรับมาเป็นหัวเหมือน big gun สามร้อยลิตรต่อชั่วโมง คือรัศมีการยิงนี่เรานึกดูว่าใช้พุ่มคือตกยันชายพุ่มนี่เลย แล้วน้องก็เปิดประมาณ ชั่วโมงครึ่ง แทบจะทุกตารางเมตรอะของสวนอะมีความชื้นมีน้ำ รากก็ได้น้ำไป ใช้เพื่อการเจริญเติบโตเนาะมันตอบโจทย์ในตรงนี้ค่ะ
แล้วถ้ายืนอยู่ตรงเนี้ยอาจารย์ลองมองใบทุเรียนเขาดิ เป็นไงมั่ง
อันนี้ก็คือเป็นต้นที่มีปัญหาทุกปีนะครับไหม้ทุกปี
จากแต่ก่อนใช่ไหมคะ
จะไม่มีอมเหลืองอย่างนี้นะครับจะไหม้เลย <laughs> ไหม้เลยครับเพราะเป็นต้นที่รับแสงทิศตะวันตกมากที่สุดนะ
แต่อันนี้ถือว่า ถ้าจะปกติเลยอะ
ใช่ครับถือว่าแทบจะ ไม่ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะปกติแล้วต้นอย่างนี้จะเห็นผลชัดเลยว่า เขาจะไปแต่อันนี้ผมเพิ่มเป็นหัวสามร้อยลิตรเต็มหัวเดียว
แต่ไม่มีอาการเลยเนาะ
ใช่ครับปกติผมก็จะใช้เป็นหัวสามร้อยลิตรสีดำอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์เพราะปีที่ผ่านมาที่ลองใช้อยู่แล้วถ้าเราให้ชั่วโมงครึ่งน้ำก็จะท่วมเลยครับก็เอาหัวสามร้อยลิตรใส่ข้างหนึ่งแทนไอ้หัวตัวนี้ที่ผมเคยใช้นะครับ แต่ลูกก็ขึ้นดีนะลูกโต
อืมอันนี้สามร้อยลิตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าคิดดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาถึงนี้แล้วเนี่ย
หัวดำอันนี้หัวขนาดหัวเดียวนะเนี่ย
ใช้หัวเดียว
ถ้าสองหัวนี่ไหลเนี่ย
ถ้าถ้าเราอยากให้เขาวงแคบหน่อยไม่ไกลเกินต้นเราก็ต้องเปลี่ยนไส้กลางให้เป็นเปลี่ยนหัวเหวี่ยงดำๆให้เป็นสีเทาครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นหัวสีดำมันจะเป็นเป็นสีเทาปุ๊บมันจะเป็นเจ็ตรูเขาจะมุมองศาเขาจะแคบ แต่เหวี่ยงน้ำเขาจะถี่มากกว่านี้ฮะน้ำจะ ไปเร็วกว่านี้อันนี้เขาจะไปเนิบๆแต่ไปไกลเกินไปฮะ
อันนี้สามร้อยนะคะ
สามร้อยครับ แต่ถ้าเป็นหัวมินิเจ็ตมันจะเหมาะกับทุเรียนเนี้ย พุ่มไม่ค่อยไม่ใช่ทุเรียนเก่าอะครับ
อืม คุ้มทุเรียนใหม่แบบ
ใช่ครับมันก็จะเหมาะมากครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนอย่างนี้เรามาใช้ปุ๊บวงมันยังก็จะแคบ
อือฮึ
ครับปลายล่างมันก็จะส่งผลมากแห้งไว
ค่ะ
ไหม้ชัดเลยครับ
อืม
ไหม้เร็วมาก
ฉีดบิ๊กกันเนี่ย
แล้วเราตั้งหัวสักเนี่ยขนาดเนี้ย
เนาะขนาดนี้ค่ะนะ
ใช่แล้วมันจะกินพื้นที่ดีถ้าตั้งตรงนี้มันกินเนี่ย
อ่าฮะเนี่ย
คือยังไงเขากินแดนข้างๆละเก้าเมตรละ เราตั้งสลับสลับสลับไปมันก็จะกินคือถ้าข้างกลางเนี่ยเขากินไปละข้างเราอย่างน้อยแปดเมตรแปดเมตรแปดเมตร
ค่ะ อือฮึ
มันก็ทำให้เราทำงานง่ายโดยที่ไม่มีท่อมาเกะกะเพราะว่าถ้าเป็นพืชไร่เขาจะตั้งท่อเป็นถี่ๆแล้วก็ตั้งหัวโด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 แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ท่อเยอะบางทีเราเคลื่อนย้ายบางทีเขาไม่จะเขาจะไม่ได้ฝังตายตัวครับมันต้องเก็บออก
อ่ามันต้องเก็บออก
แต่ถ้าระยะการวางเราแค่แถวเดียวมันกินโซนอย่างเงี้ยพื้นที่ขนาดเนี้ย
อืม
ถือว่า ใช้ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เราวางแค่กลางเนี่ยเราวางทิ้งเอ่อเส้นนี้ประมาณอันนี้สิบสองต้นก็ร้อยยี่สิบเมตรเนี่ยครับ
อ่าฮะ
เราวางไปยาวแล้วก็ยิงหัวยิงหัวยิงหัวแปดเมตรหัวแปดเมตรหัวแปดเมตรหัวแปดหัวแถวนึงไม่กี่หัวเองครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้หัวเหวี่ยงธรรมดามันเหมือนน้ำแรงแต่พอยิงไกลๆปุ๊บไกลๆน้ำไม่แรงละ
อืม
นอกจากเราใช้ท่อท่อแขนงสามนิ้ว
อ่า
เอออย่างนั้นแรงแต่ว่าหัวท่อหนักแต่ถ้าเรายังต้องคือถ้าพืชไร่เขาจะไม่ค่อยทำท่อใหญ่เพราะว่าต้นทุนเขาจะสูงแต่พืชไร่เขาไม่ราคาไม่สูง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไปเอาท่อใหญ่เพราะนั้นถ้าเราปรับเปลี่ยนพวกนี้ หนึ่งนะคือพืชไร่อะพืชทุกชนิดอะเขาเป็นรากผิวดินอะ
อืม
ถ้าเราไปเอาหัวน้ำใหญ่วิ่งตุ่ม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 มันก็เหมือนกันเนี่ยมันก็จะลงเรือแต่ถ้าเรามีน้ำตัวนี้ให้เขาอะเหมือนระบบน้ำไร่อ้อยใช่ไหมที่
ค่ะ
มันกินแค่น้ำหยดแต่ทำไมเขาเขียวอะไรแต่ว่าพอเป็นพืชไร่ที่มันเป็นพวก
เนาะ
ผัก
อืม
หัวหอม
ค่ะ
หัวพวกนี้ก็ตอบโจทย์ครับแล้วก็การลงทุนมันไม่มาก
อืม
ท่อเมนก็ใช้ไม่ใหญ่ท่อเมนซอยที่เราต้องวิ่งเพราะต้องเก็บทุกปีอ่ะแต่เขาต้องเก็บไง
มันก็ทำง่ายนะแบบนั้นนะ
เพราะว่าขนาดสมมติที่ตรงนี้มันไม่กี่ไร่นะครับเนี่ยสี่ห้าไร่นะถ้าเอาแค่สุดประตูน้ำถึงเนี้ย หกสิบต้นอันนี้ก็ประมาณแค่ สี่ห้าไร่สี่ไร่แต่หัวมินิธรรมดามันก็ได้นะครับอย่างเงี้ยแต่เราต้องตั้งสูงเป็นเมตรนะครับแต่พืชไร่มันต้องตั้งขนาดนี้ครับ
อ่าต้องสูงมากเลยค่ะอืม
ใช่ใช่อันนี้ต้องสูงมามันก็ได้นะแต่ถ้าเราจะเอายิงกาดอย่างเงี้ยแล้วมันจะหัวหนึ่งเว้นทีหนึ่งสองต้นก็ได้ฮะหัวหนึ่งห่างกันสิบเมตรยังได้เลยครับ
ค่ะ
มันก็จะมีพื้นที่แค่ไม่เท่าไหร่แค่นี้ที่ไม่โดนน้ำมันก็สะดวกเรื่องการเก็บท่อเรื่องการติดตั้งแล้วงะมากกว่าที่เราจะขึ้นหัวตั้งๆทีเป็นแถวเลยฮะ
อือฮึค่ะค่ะ
เหนื่อยจริงผมเคยไปช่วยเพื่อนเก็บแล้ว <laughs> เพราะมันไม่สามารถวางถาวรได้ครับพืชไร่ครับแต่ถ้าทำของเราปกติมันก็วางได้แต่ต้องวางลึกลงไปครับเพราะเราก็ต้องใช้รถไถวิ่งเพื่อปรับหน้าดินตลอดครับ แต่มันถ้าพวกนี้ลงทุนอ่ะมันจะลงทุนน้อย แล้วก็มันอาจจะแพงหัวเงี้ยเรามองสิบสี่บาทชุดหนึ่งพร้อมกับ ฝาฝามันสองบาทหัวมันสิบเท่าไหร่มันรวมเป็นสิบสี่บาทนะครับแต่ถ้าพอมันใช้งานแล้วมันตอบโจทย์เพราะเราจะไปใช้ big gun ยิงอย่างนั้นมันก็ต้องมีแรงดันพออีกครับ big gun นิ้วครึ่งสองนิ้วแต่อันเนี้ยคือมันเป็นแบบเล็กๆอะแต่ว่ามันก็ตอบโจทย์เรื่องการให้น้ำพืชไร่เราครับ เพื่อนทางเชียงรายก็มาโทรมาถามเรื่องหัวพวกนี้แหละ เขาก็อยากใช้ก็หอมเขา
อ๋อ
ที่สองไร่เปิดน้ำวันนึงครับ เปิด
โอ้ย
ใช่เพราะหนึ่งเขาไม่ใช้ระบบ เรื่องถังที่เก็บกักเก็บน้ำ เพราะเขาต้องเอาน้ำบนเขาอะสองกิโลไหลมาแล้วก็ให้มันไหลลงท่อแล้วออกเนี้ยคิดด้วยกว่าจะเปิดหมดทีละแถวที่ถ่ายหอมไร่นึงเนี่ยมันเป็น <laughs> เยอะมากครับแล้วพอหน้าแล้งหัวก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะระบบน้ำ น้ำมันไหลครับมันไม่ใช่น้ำที่อัดจากระบบปั๊มส่งน้ำมันจะควบคุมน้ำยากไอ้ตรงข้างล่างต่ำๆมาน้ำมันจะแรงครับ
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วบางทีท่อชุดหนึ่งมันใช้ทิ้งสี่ห้าสวนนะครับ
ค่ะ
เราตื่นตีหนึ่งเนี้ยบางทีกว่าจะเสร็จก็บ่ายสองบ่ายสามคือวันหนึ่งอะ ถ้าเราลงทุนถังพักน้ำคือสองไร่เนี่ยเราจะใช้ถังพักน้ำประมาณห้าหมื่นลิตร ไม่ใช่เขาเรียกหลุมดินเหรอบ่อผ้าใบครับแค่คนขุดก็ได้ครับขุดแค่กว้างคูณกว้างแล้วก็ลึกแค่สามเมตรขุดไปเรื่อยๆครับเพราะสมมติแปลงหนึ่งเราเช่าสี่ปีอะทำหอมอะถ้าเรายอมลงทุนขุดให้มันได้ปริมาณน้ำที่เราปล่อยครั้งหนึ่งอะ เพราะน้ำที่ที่ไหลลงสระเนี่ยเราไม่ต้องเปลืองพลังงานเลยเลยเราให้มันไหลตามท่อลงมาสระเรา เพราะนั้นเราก็ต้องไปเสียเวลานั่งรอน้ำไหลเข้าท่อแล้วออกหัวสปริงเกอร์ครับแล้วกว่าจะเสร็จโอ้โหผมบอกโอ้โห เช่าที่สามสี่ปีเนี่ยทำให้เฮอบ่อบ่อเป็นไงก็กำไรครับ
ค่ะ
ทำไม่เป็นก็เปิด YouTube ครับปากกาวบ่อผ้าใบครับไม่ยากเพราะว่าผมมาที่นู่นเขาใช้แรงงานคนได้ครับเขาเอาแรงกันได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าลงยอมลงทุนทีเดียวเนี่ยมันตอบโจทย์หน้าแล้งเขาอื่นเขาปลูกหอมไม่ขึ้นเรายังปลูกหอมได้อยู่ครับเพราะเรายังมีน้ำที่ไหลมาเติมอยู่ตลอด เราปล่อยน้ำครั้งหนึ่ง เราหยุดสองสามวันแต่น้ำมันไหลลงมาเติมสระเราตลอดนะครับบ่อผ้าใบเราอะ เราก็ลงทุนทีเดียวไปเลยคือคำนวณกว้างคูณยาวคูณสูงคูณฐานปริมาณให้พอในการปล่อยเราจะไม่คิดแค่ครั้งเดียวครับเติมเต็มเต็มบ่อผ้าใบครั้งหนึ่งต้องปล่อยหัวหอมได้ประมาณสามถึงสี่ครั้ง
ค่ะ
คุ้มนะฮะคือสามถึงสี่ครั้งปล่อยทุกวันยังได้เลย
ค่ะ
สี่วันเนี่ยแล้วเราหยุด เถินเราหยุดหรือวันสองวันหยุดแล้วไอ้วันหยุดเนี่ยน้ำมันยังไหลมาเติมอีกเติมขึ้นมาเราสามารถเอาน้ำที่เติมอยู่นะเติมเติมทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
อืม
มาลดได้ต่อเรื่อยๆนะครับเราเราไม่ต้องไปรอแล้วเราใช้เครื่องยนต์แค่หูหิ้วแค่นี้ ชั่วโมงละลิตรกว่าๆครับเร่งปืดที่สองไร่พี่แป๊บเดียว อันนี้
นี่หมดวันหนึ่ง
ครับหมดเร่งปืดเนี่ยผมว่าไม่เกินสองชั่วโมงนะ
เออ
สองไร่เนี่ยพืชหอมสองไร่เนี่ยสองชั่วโมงผมว่าน้ำมากสุดแล้วนะ <laughs> กับเครื่องยนต์หกแรงกับปั๊มปั๊มแบบสวมแบบไทยๆตัวละพันแปดพันเก้าเนี่ยก็พอแล้วไม่ต้องไปไอ้ปั๊มแพงๆเลยครับคือเราคิดแค่งานหนึ่งไร่เราในการ พืชหอมเรานั้นโหมันก็ไม่ได้ครับขายหอมหน้าแล้งหัวก็เล็กจน <laughs> ต่อให้หวานปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้บางทีก็เอาปุ๋ยเอาปุ๋ยก็สอบไปละลายพ่นบอกว่าปุ๋ยมันมีปุ๋ยที่พ่นทางใบนะไม่ใช่ว่าปุ๋ยสิบหกสิบหกมันเป็นลายน้ำไปพ่นได้นะ <laughs> บางทีเรา ระบบน้ำมันก็ตอบโจทย์จริงๆนะทุกที่ถ้าถ้าเราเราวางให้มันจบทีเดียวครับ ยิ่งพื้นยิ่งพื้นที่เช่าเนี่ยเราต้องทำให้มันตอบโจทย์ครับเพราะนั้นเราต้องกอบโกยให้พอให้ทันนะมันนั้นเราก็ทำเช้าทำเย็นชามกำไรก็น้อยสภาพต้นกว่าจะคืนของเขาไป
อืม
<laughs> ก็ไม่ดี
เนาะ
อย่างผมเนี่ยถ้าเช่าแปลงทำสวนทุเรียนหนึ่งผมเปลี่ยนระบบท่อหมด
ค่ะ ยอมลงทุนเลย
<laughs> ใช่ยอมลงทุนเปลี่ยนเพราะว่าผมจะทำงานแค่ชั่วโมงเดียวสมมติผมเช่าที่สิบไร่ ผมต้องเปิดน้ำแค่สองชั่วโมงผมต้องเสร็จนะครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นอีกครับ แล้วเกิดที่เขาไม่มีน้ำเราก็ต้องไปขุดบ่อผ้าใบเพื่อให้ลดน้ำได้สิบห้าวันภายในหนึ่งเดือนเราต้องลดน้ำได้สิบห้าวันหน้าแล้งสมมติแล้งตั้งแต่มกราถึงพฤษภาเนี่ยช่วงแล้งพี่จริงๆคือเมษาถึงพฤษภาเนี่ยเราต้องไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำเลยต้องมีน้ำให้ทุเรียนเพื่อโตได้ให้ได้ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นตัว
อืม
น้ำผมก็มีทอยลงสระตลอดแต่เราไม่สามารถเอามาทอยลงสระได้มันสิ้นเปลืองค่าไฟเราครับ
อืมใช่ค่ะ
การทอยน้ำลงสระถ้าทอยน้ำสระผมทำบ่อสามล้านลิตรไปเลยครับก็ทอยน้ำสองร้อยสามร้อยเมตรมาลงเต็มแล้วก็พอครับอาทิตย์หนึ่งรถเปิดน้ำลงบ่อครั้งเดียวพอครับ
เนาะอืม
<laughs> เพราะเราแทบจะไม่ใช้หรือใช้น้อยมากครับถ้าท่านใช้แต่เราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะทำมีก็ที่สูงครับ
ค่ะ
แค่นี้สูงสุดแต่ว่าหน้าน้ำพอบ่อผ้าใบก็ลอยขึ้นเพราะน้ำใต้ดินผมมันสูงครับก็ทำไม่ได้อยู่เพราะนั้นเราที่ทำได้คือ
อืม
ขุดสระให้พอปริมาตรสวนนะสมมติสวนใช้หนึ่งไร่ผมก็ต้องขุดสองไร่ครับ
อืม
<laughs> อย่างอย่างแปลงนี้ใช้พื้นที่แค่หนึ่งไร่สระแค่หนึ่งไร่ลึกสิบห้าเมตรเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเพื่อพอพอถ้าผมทำสระจริงผมสระผมต้องอยู่ประมาณไร่ครึ่งอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ถ้าสระถ้าพื้นที่ผมขุดเสร็จจริงๆพื้นที่สามสิบไร่ผมจะมีสระน้ำอยู่ประมาณสี่ไร่ครับ
อืม
เพราะเราต้องเผื่อพีคสุดๆเรื่องช่วงหน้าแล้งแบบว่าแล้งสุดๆอะครับ
ค่ะ
เราต้องอยู่ได้ เพราะผลผลิตมันจะเสียหาย
เนาะ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งไม่โตแล้วก็ใบ พังหมดอะ <laughs> ไม่มีน้ำ
อืม
แต่ให้เราไปทอยน้ำวันละหกชั่วโมงก็ไม่ไหวครับทอยลงมาแล้วอีกวันหนึ่งได้รดน้ำ เราก็ไม่ค่อยชอบทำมันมีสระนะครับเจ็ดสิบกว่าไร่ให้เราทอย
ค่ะ
ท่อสิบสองนิ้วแล้วก็เอาเครื่องไปตั้งเครื่องมอเตอร์แล้วก็ทอยเข้าที่เนี่ยครับ
อืม
น่าผมน่าจะเป็นแปลงแปลงเดียวนะ ในแถวๆนี้ที่ที่ไม่ทอยน้ำ
ที่ไม่ได้ทอยน้ำค่ะ
ใช่ครับแต่เสียตังค์ทุกปีแหละครับ เราเสียให้ส่วนกลางฮะเพราะเราต้องรักษาเครดิตเรา
เสียให้ส่วนกลาง
<laughs> แต่เราก็ไม่ได้ใช้เราไม่ใช้เพราะเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องระบบน้ำในที่ตัวเองดีกว่าครับ
ค่ะ
คือถ้ามดต้องต้องขุดทุเรียนทิ้งออกยี่สิบต้นก็ต้องขุดออกครับเพื่อให้มีระบบการกักเก็บน้ำเพราะน้ำน้ำที่เราขุดทุเรียนทิ้งยี่สิบต้นเนี่ย เราเอามาสร้างมูลค่าของสวนในสวนเนี่ยได้เยอะกว่าที่เราเสียทุเรียนเนี่ย
อืม
หรือเราจะไปดึงน้ำจากที่อื่นมาเนี่ยมันไม่ทันใช้ครับเพราะเราดึงมาชั่วโมงหนึ่งสองสามหมื่นลิตรแต่เราใช้ทิ้งชั่วโมงเป็นเป็นแสน <laughs> มันพอเราคิดแล้วมันก็ไม่ใช้ไม่ทันเหตุการณ์เราก็เลยเอาเงินที่จะไปลงทุนพวกนั้น
ค่ะ
เก็บเป็นเงินก้อนแล้วก็ลงทุนเรื่องจุดกักเก็บน้ำที่เราต้องทำ